นี่
แบบว่าเคยนั่ง
เออเคยนั่งรถเมล์ด้วยเหรอฮะ
เคยเคยนั่งรถเมล์อะคุณ
มาสายนี้
มาสายนี้แหละเออแต่บ้านอยู่กิโลสี่ตรงนี้ใกล้ๆวันนั้นขึ้นรถเมล์จับพลัดจับผลูเซ็งเลย
เหรอฮะ
ทำไมอ่ะ
อะไรกันนี่ขึ้นบนรถเมล์วันนั้นคนแน่นเอียดเลยอ่ะ
อ่า
เออพอขึ้นไปปั๊บจังหวะรถสามบาทห้าสิบ
โอ้ยรถแดงเทาแดงน้ำแดงครีม
เออขึ้นไปเบาะหลังนี่พวกเด็กช่างกลนั่งบาเลยสายยี่สิบเจ็ดเนี่ยกูจำได้
วัยรุ่นไง
เอ้ยกำลังวัยรุ่นเลยอ่ะ
อ้อ
นั่งอยู่เจ็ดแปดคนขึ้นไปปั๊บคนมันแน่นเนี่ยก็เลยยืนเกาะราวอยู่ ยืนเกาะราวได้สักพักหนึ่งเจ้าคุณเอ้ยไม่รู้ใครอุตริตดบนรถเมล์
อ้าว
โอ้
อะไรวะ
แม่งตดไม่ตดเปล่าดอกตดเหม็นเหม็น
เอาแล้วตดไข่หอมอ่ะ
เออไอเด็กช่างกลมันกำลังกัดนี่สวนเลยเฮ้ยเฮ้ย ใครตดมึงลงป้ายหน้าไปนะเว้ย
แล้วแกทำไง
ทำเหี้ยอะไรล่ะจังหวะกูต้องลงป้ายหน้า
จะ อ้าว
อ่ะแล้วลงเขาป่ะ
ลงทำไมอ่ะลงมันก็ว่ากูตดเลยเด็
อืม
แม่งกูยืนตัวสั่นปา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 แม่งจะเตะกูไหมวะ ในใจนึกแม่งจะเตะกูไหม แม่งถ้าเตะเป็นเรื่อง อย่ากดเลยนะวะเลยไปสักป้ายหนึ่งเถอะวะ
เออ
แม่งถ้าเกิดกดกิ่งตอนนี้มันต้องว่ากูตด
ใช่
แม่งเรามีศักดิ์ศรีนะเว้ย
เราเป็นศักดิ์ศรีกระเทย
แม่งเป็นกระเทยแต่ก็มีศักดิ์ศรี
เออแล้วทำไงต่อ
กูเลยไปป้ายหนึ่งเลยพอถึงป้ายสองกำลังจะกดตดออกมาอีกแล้ว
อ้าว
กินมันดิบมาเปล่าวะนะ
อะไร
แม่งเด็กช่างกลสวนเลยเฮ้ยนี่มึงยังไม่ลงอีกเหรอ
โอ้โห
กูว่าโอ้ยมันรู้ได้ไงวะกูจะกดว่ะ
เออ
เอาเรืออีกสักป้ายหนึ่งเถอะวะ
เออ
เลยไปถึงป้ายสามกำลังจะกดตดออกมาอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยจังไรตดทุกป้ายรถเมล์
กูไม่รู้จะทำไงตัดสินใจหลายป้ายแล้วนี่กูกดเลยกิ้งพอกดแค่นั้นเด็กช่างกลกูมาหากูเลยอ่ะแม่งจะเตะ
อืม เออ
บอกเฮ้ยมึงตดเหรอมึงตดเหรอแม่งจะเตะกู
แล้วว่าไงอ่ะ
ดีนะกูฉลาดกูรีบตอบเลยพี่ขาหนูไม่ได้ตดไอ้คนตดไม่จ่ายตังค์ สักพักหนึ่งอีกระเป๋าสวนเลยอีควายกูเป็นกระเป๋ากูไม่เสียตังค์
จะ โอ้โห
กูถึงรู้ว่ากระเป๋าตด